สวัสดีครับพบกับช่องแมงทับภูชาแนลครับ มีอะไรนะฮะหันมองกันโอ้ผมเวียนหัวฮะใช่เลยโอ้ยางนะครับ ก็เอาคนยางมาแล้วนะฮะ
ยังไม่รู้ว่าต้องซื้อเหล็กกี่เส้น
อยู่ไม่ออฟไม่ออฟ
ฮะ
จะสัมภาษณ์ไม่ออฟนะครับ
ว่าอะไรจ๊ะ
เปิดใจที่เคยเปิดใจถามก่อนนะช่วงนี้มีแต่เปิดใจครับ เปิดใจ
เปิดใจตลอดด้วย
เปิดใจเปิดอกเดียวทุกวันเนี้ย
เปิดอกรถ
ฮะ
เปิดใจ
เปิดอก
เปิดใจเปิดอก
อ๋อแก้เสื้อก่อนนะผม
อ่ายางยางหมดจังหวัดยัง
หมดแล้วค่ะจังหวัดสกลนคร
หมดแล้วใช่ไหม
ยัง
จังหวัดมุก
แต่ว่าเราจะพอก่อนนะ
ฮะพอพอบอก
จ้าน่าจะพอแล้ว
ไม่จะพอแล้ว
ยูซูนเด้อบักไฟ
เขาก็ออกมาแล้ว
ก็เราการทำงานก็ช่างเลือกพักแล้วครับนะช่างเลือกพักแล้วครับ
เล็กๆอันนั่น
ใช่พัก
ช่างก็เหนื่อยก็พักบ้าง
แล้ว แม่ก็ไปเอายางมานะครับเอายางมา
หมดแล้ว
แม่เป็นคนมียางเนาะ
จ้ะ
ใช่
แม่รู้สึกว่าเน้นเรื่องยางมากเลย
เอาไปที่ไหนเขาก็ดีใจแต่ไปซื้อก็แกเก็บไว้นานหลายปีแล้วได้ตรงที่ยางมอเตอร์
เก็บไว้มันก็ไม่มีประโยชน์
แล้วเราไปซื้อเขาก็มีตังค์
ไปขายก็เอาซื้อรถข้างในไปขายมันก็ไม่ได้กี่บาท
ใช่ แกก็ดีใจขอบคุณที่ไปซื้อช่วยแก
ร้านยาง
มอไซค์ใช่
ร้านยางดีใจนะ
ดีใจ
ไม่ออฟไป
เมื่อก่อนนะเพื่อนทำอยู่ เอายางเงี้ยซื้อยางมาใช่ปะเอาไปเผาเอาเอาลวดข้างในอะลวดข้างในอะไปขายมันไม่มันไม่ได้อะไร
ก็ไม่ได้เท่าไหร่เนาะ
ใช่แต่ว่ามีมีช่วงนี้มันเอาไปรีไซเคิลใหม่ ยางไปหลอมทำใหม่
จบภารกิจนี้
แม่
อะไรเขาวะ
อะอะไร
แม่บ่นคือแค่คนเดียว
คนเดียวฮะอะไรฮะ
ของแม่พอแล้ว
อยู่คน
แม่ออฟลงคลิปน้อง
เอ้า
น้องคนเดียวยังไม่รู้เรื่องเลย
ที่ครับเราจะเปิดใจจากเอ็มครับ
อาใจเอ็มเปิดใจใจเอ็มใจเอ็มมานั่งนี่ใจเอ็มมานั่งนี่
จะเปิดเปิดใจเอ็มแล้ว
เปิดใจใจเอ็มอีกแล้ว
เพื่อนบอก
ใช่
แฟนต้องถามว่าแฟนใจเอ็มอยู่ที่ไหนแบบนี้
ใช่
ฮะ
ยังครับ
มาเที่ยงบอก
น่าจะพักแล้วแหละ
อ๋อ
บ่ายเนาะเที่ยงก่อนเนาะ
ใช่
เที่ยงล่ะเที่ยงแล้วเที่ยง
ไม่
เที่ยงเราบอกนี่ครับสี่ครับ
เออถ้าพ่อฟื้นออกมาจะรีบไปสัมภาษณ์เลย
เฮ้ย
เออ
เขา เขาให้สัมภาษณ์ตัวตัวก็ได้
กิจของเรานะ
เออตัวตัวได้ได้
สวัสดีครับ
เพราะว่า เพราะว่าออกมาแล้วไม่ค่อยกินข้าวนอนเม้งๆก่อน
อะไรนะ
ออกมาแล้วไม่ค่อยกินข้าว แกจะนอนก่อนเพราะว่ากินข้าวไม่ได้
เที่ยงแล้ว
เที่ยงพอดีพักเที่ยงเลย
เราก็เอาพักออกมาพักเที่ยงนะ
โทรศัพท์ไป
เที่ยงพอดี
บรรยากาศที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะฮะ
บรรยากาศให้ดีครับหน้าบ้านนะครับดี
พักเที่ยงแล้วพี่
พักเที่ยงแล้วครับ
อ๋อพักเที่ยงแล้ว
ครับผม
ก็
ร้อนๆกันอยู่เลย
ครับผมเมื่อกี้เอายางมานะ FC นี่นะก็ยางมาเที่ยวสุดท้ายแล้วนะ FC เนาะก็ไม่เอาเป่าเนาะก็ได้ซื้อยางมาแล้วก็เที่ยวสุดท้ายของวันนี้นะ FC นะครับ วันนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายอะไรหมดแล้วนะ FC อืมนะครับ ก็บรรยากาศหน้าบ้านลุงเนาะก็ช่วงนี้ก็กินข้าวกินอะไร อืมนะฮะ
โอ้สวัสดีค่ะจ้าอ๋อจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานเรามา 58 เส้นก็ไม่พอเพราะเราต้องได้ตัดเป็นชิ้นเล็กๆบางตัวก็ใช้เป็นเส้นเนาะเราก็ตัด
สุรินทร์ สุรินทร์เออตำบลท่าสว่างอำเภอเมือง
แมวแมวต้องตัดต้องตัด
ต้องซอยต้องซอย
ก็ต้องตัดครับเพราะว่ามันยาวเกินครับ
ซอยมา
ยาวเกิน
ก็ตามสัดส่วนที่เราใช้งาน
อืม
ก็ต้องตัดตามความเหมาะสม
อืม
ลุงก็น่าจะไปกับพี่ชัย
ใช่หกล้อไปวะ
เมียงไฟอม
หกล้อเป็นไงเอา
มันจะได้รู้สึก
เปิดใจนู่นนี่หน่อยนั่งหกล้อเป็นไงบ้างอะ
โอ้ยสุดยอดมากครับผมถ้ามีโอกาสต้องไปนั่งนะ
แอร์เย็นฉ่ำ
โอ้ยถ้ารถไม่ขยับก็ไม่เย็น
หนาวจนหนาว
โอ้ยสั่นทบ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 หมดแล้ว
เอาคลิปนี้ก็มานี่ที่สวัสดีครับ
โอ้ไปไว้เหรอฮอตช่วงนี้ฮอตฮอต
โอเคนะครับผมก็
ฝาก MU9 ด้วยนะครับผม
สำหรับงานเนาะเราก็จะเร่งนะครับ เร่งให้เสร็จนะครับเร่งให้เสร็จในเร็วนี้นะครับผม ก็เหลืออยู่อีก ประมาณสองว่าตัวนี้กำลังขึ้นตัวที่สี่แล้ว ตัวที่สามก็น่าจะเสร็จแล้วถักอีกนิดเดียวก็น่าจะเสร็จ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดตัวที่ตรงเสียงเพราะว่าต้องเพิ่มเหล็กอีก
ด้านบนนะ
ใช่ครับ
เป็นจั่ว
ใช่ทำเป็นทรงพีระมิด
เป็นมุก อืม
ก็น่าจะอีกสองสามวันมั้งคาดการณ์นะนี่แค่การนี่แค่การคาดการณ์นะครับผมไม่ได้
เพราะว่าไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้การันตีว่าจะเสร็จภายในสองวัน
ว่าอุปสรรคมันก็มี อยู่แล้วเนาะการทำงาน เราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
มันก็ต้อง ครับผมใช่
อย่างเช่นวันนี้อะไฟเนาะ
เรื่องไฟไฟก็ใส่ไปแล้วแต่ที่กู
สายไฟ
พี่ชัยถอดแล้วต้องไปยืนถ่ายรูปด้วย โอเคครับขอบคุณครับ
เอา เอาต่อจากอีกหาที่
นะครับผม
โอไลเรา
อย่างโกโก้ไลท์เนี่ยโอเคเป็นยังไงบ้าง
นะครับ
เป็นยังไงบ้างข้างใน
ก็ข้างในเหรอครับ ข้างในยังไม่รู้ครับเป็นยังไงบ้าง
ข้างในสบาย
เอาให้ข้อมูลนะ
ไม่
อ๋อข้อมูล
อ่า
เอ่อ
คร่าวๆคร่าวๆไม่ต้องลึกมาก
คร่าวๆก็เหล็กก็หมดแล้วครับผม
ครับครับผมโอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ครับ เหล็กหมดแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ก็เหล็กเหล็กเราใช้ค่อนข้างเยอะเนาะ
ครับ
ล็อตล็อตที่สามแล้วใช่ไหม
นะคะ
อ่า
ทานข้าวมื้อเที่ยง
อันนี้สองบ่
ด้วยนะคะ
นูไปเอา
ขอบคุณนะคะ
ที่แรกอ้ายไปเอากับลุง
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีจ้า
ตอนแรกกันว่าน่ะ
หกสิบเซน
นูล็อตสองบอกหันน่ะ
รอบสองก็ไปเอาอีกสี่สิบแปดเซน
วงบ้านเลยบ่
เมื่อวานอีกก็ห้าสิบแปดเซน
โอ้ล็อตสามนี่ล็อตสี่
หมดแล้วบ่นุ
ล็อตสี่นะ
เด็กเฮานะลูก
เบิดเลยไก่สิเบิดละ
รถที่สี่
ล็อตที่สี่กำลังไปเอา
อื
หมดสามล็อตละ
ที่สี่กำลังไปเอานะ
ล็อตละหกสิบประมาณหกสิบเส้นตีไปสี่สิบห้าสิบหกสิบประมาณเนี้ยอ่าเสียงรถหกล้อดังแล้ว
ผม ใช่สีเครื่องบิน
วิสัย
เด้อ
เอาไปเอาช็อตตอนไหน
โอ้แม่กล้วยตานี
ตาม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 
ตำกล้วย
ตามตามตาม
โอ้แม่กล้วยตานี
ช็อตหกโลไปกันไปแล้วครับ
ผู้ใดครับนะ
ลุงกับพี่ชัยไปแล้ว
ไปแล้ว
ลุงกับพี่ชัยหรือเปล่า
น่าจะใช่ น่าจะใช่เพราะ
เกียร์เพื่อนเขาได้ตบอยู่
ก็เกียร์วิทย์ก็เกียร์วิทย์
ไม่เอามันมันเเข้าเกียร์ยากไหม
กึกกักกึกกักแล้ว
อืม
มันเข้าเกียร์ยากกัน
หาเกียร์อยู่ด้วยนะหาเกียร์อยู่เอาจอดแล้วจอดจอด
จอดกลางทางแล้วตอนนี้ครับ
ลุงอยากขับมั้ง
บ่มันเกียร์มันเข้ายากก็ดีเด้
ลุงขับไปไหน
ไม่ใช่
เลี่ยงเกียร์สองไปหนึ่งเลี่ยงขึ้นตั้งโดนตั้งไกลจะสิขึ้นเกียร์สามได้
คือเบรกติดแต่ว่า
บ่ติด
เป็นอย่างนอกเดือดนอก
อ๋อไปได้เราไปได้เราหาเกียร์หาเกียร์
ไปแล้วโอเคลุงก็กำลังจะไปเอาเหล็กนะฮะ FC
ถ้าคนไม่รู้ใจไปขับยังไงก็ไป
นะฮะกับพี่ชัยนะฮะ
ลุงน่าจะไปกับแอดชัย
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ ช่องแมงครับปูชาแนลครับ